คลิปนี้จะมาอยู่กับรถกระบะ Ford Ranger Wildtrak ขับ 4 ท็อปสุดจัดทรงสวยแต่งเต็มราคาเพียง 500,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนหมื่นเดียว สวัสดีครับผมผมเอก59 Auto นะครับ แน่นอนเจอผมก็จะมีรถสวยๆมาฝากนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ เอาใจสายออฟโรดเอาใจสายกระบะจริงๆ ก็เอากระบะ 4 ประตู ขับ 4 แต่งเต็มอย่างหล่อจัดทรงสวยมาฝากตัวนี้ก็คือ Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัว 3.2 ท็อปสุดเลยครับ 4 ปี 2013 สีส้มเดิมโรงงานนะครับ สีเขาเรียกว่าสีตัวชูโรงของเขาเลยแหละสำหรับตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับ ที่สำคัญราคาเปิดมา 500,000 กับ 9,000 เนี่ยผ่อนหมื่นเดียว จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสำหรับคันนี้นะครับ รถเนี่ยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวรถว่ามีอะไรยังไงบ้าง ของแต่งเยอะมากแล้วก็คุ้มมากนะครับ ด้านหน้าก่อนดีกว่ามาในส่วนตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงไปติดตัวสกู๊ปมานะแล้วก็กระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบมีตะแกรงแล้วก็ตัว ford สีแดงแบบนี้ดูดุดันมากๆนะครับ แล้วก็ตัวไฟโคมหน้าเนี่ยก็มีตัว ไต่กรอบมานะครับ แล้วก็เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะ สว่างเลย หายห่วงยามค่ำคืน ด้านล่างมีไฟ fog lamp มีมาให้นะครับ ด้านหน้าดูสวยดูดันทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านบนหลังคาก็มี การคาดสติกเกอร์นะครับนี่บ่งบอกความเขาเรียกอะไรความดุดันน่ะสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึงดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่สุดนะ 3.2 ดีเซล พละกำลังเหลือเฟือเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ ถึกทนทีเดียวเลย ฝากระโปรงค่อนข้างจะหนักนิดนึง โอเค นี่สภาพภายในห้องเครื่องสวยจัดเลยนะตัวนี้นะครับ ก็ สภาพโดยรวมค่อนข้างสวยครับ เป็นเครื่อง Duratorq นะ 5 สูบ 20 วาล์วแล้วก็พละกำลังเหลือเฟือเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แล้วก็ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ อัตโนมัติด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นระบบขับ 4 อีกต่างหาก สภาพห้องเครื่อง สภาพเครื่องยนต์ ไฟฟ้า ระบบช่วงล่าง ระบบเกียร์ต่างๆ ของตัวรถเนี่ย ตัวนี้สวย พร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปก็ไม่ผิดหวังเลย ห้องเครื่องสวยๆแล้วนะอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ในส่วนของตัวด้านหน้า ตัวนี้ไปติดตัว snorkel หรือว่าตัวช่อง หายใจนะ ไว้สำหรับขาลุยโดยเฉพาะมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้ ตอบโจทย์เรียกได้ว่าดำน้ำลึกอะ่ะน้ำท่วมฝากระโปรงลุยได้แบบสบายๆเลย ถ้ามีท่อตัวนี้มาแล้วนะครับมา นี่ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนอื่นกันต่อดีกว่ามาครับ ตามผมมา เรามาดูความหล่อของเจ้า Ford คันนี้ด้านข้างกันบ้างนะครับก็ ไปไม่ถูกเลยแต่งเยอะสวย นะครับไล่มาตั้งแต่โป่งข้างมีใหม่นะครับติดทำให้ตัวรถ ใหญ่ขึ้นดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กขนาด18นิ้วสีดำเงาเงาแล้วก็ยาง BF Goodrich นะครับดอกยังเต็มดอกยังนิ่มยังใช้ได้ อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มาไล่เรียงมีตัว สกู๊ปข้างนะครับบ่งบอกความเป็น 3.2 ออโต้ แล้วก็กระจกมองข้างที่เป็นแบบสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวในตัว กันศาสตร์มีมาให้ครบแล้วสำหรับตัวนี้แล้วก็ด้านบนมีแร็กหลังคานะครับไว้บรรทุกของโน่นนี่นั่นนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างก็จะมีบันไดข้างเนาะตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เดิมติดรถนะครับ ไล่ออกมาในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ sport bar แน่นอนตัว Wildtrak ต้องมีตัวนี้แล้วก็ ด้านหลังไฟท้ายติดตัวกันกระแทกมานะครับตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัวนี้แล้วก็ มีคันนี้มีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้4จุด ปลายท่อเจ้าของเก่าติดมาแล้วก็ที่เป็นทีเด็ดก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยไปติดตัว ปิดกระบะท้ายนะครับตัวนี้ แล้วก็ใช้งานง่ายนะปึ๊บนี่ เราจะใส่ของเนี่ยสามารถทำได้เลยมันสามารถล็อกได้แล้วก็กันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ ปึ๊บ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  ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแค่กดสวิตช์2ปุ่มตรงนี้เองแล้วก็ เราอยากได้แบบไหนก็กดเลยใช้งานง่ายนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานเลยสะดวกสบายเจ๋งมากจะใส่ของ จะ อาจจะมีคนนั่ง สัก 2-3 คนกันแดดกันฝนได้ระดับหนึ่งตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ภายนอกไปแล้วหล่อๆนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าภายในห้องโดยสารเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างสภาพเป็นยังไงตามผมมาครับ มาอยู่ในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้กันบ้างนะครับก็ภายในสวยนะเน้นโทนสีดำนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงไม่ใช่ด้ายแดงสิมันต้องเป็นด้ายส้มสิสีนี้ แล้วก็มีคาดตัวสีส้มนะ บ่งบอกความเป็น Wildtrak อย่างชัดเจนเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มหนังนะ4ก้านแล้วก็มีตัว cruise control มาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ เรือนไมล์ก็เป็นสีขาวอ่านง่ายสบายตานะครับมีฟังก์ชันการใช้งานให้มาค่อนข้างครบครัน มาดูในส่วนของตัวตรงกลางแผงคอนโซลนี่ตัวคอนโซลของเขามีการตกแต่งที่เป็นลายคาร์บอนเคฟลาด้วยนะแล้วก็สลับกับตัวหนังที่เดินด้าย เพิ่มความหรูหราและก็ความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ มีหน้าจอขนาดประมาณสัก 5 นิ้วเป็นหน้าจอ LCD 4 สีนะ ตัวนี้เล่น CD MP3 ได้นะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆมาให้ นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างจะเป็นชุดแอร์แบบ Dual Zone โอ้โห ตัวนี้ ให้มาแบบเป็น Dual Zone และเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็มีฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ต่างๆเกี่ยวกับการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นช่วยลงทางลาดชันหรือว่าระบบขับ 4 แล้วก็มีพอร์ต สำหรับชาร์จนะครับมีมาให้แล้วก็ กระเถิบลงมาด้านล่างก็เป็นที่ใส่ของเยอะแยะมากมายพร้อมกับชุดเกียร์แล้วก็มีสวิตช์ปรับโหมดการขับขี่ two high four high four low ครบครันตัวนี้ สภาพภายในห้องโดยสารจัดว่าใหม่จัดว่าสวยสะอาดเลยกลิ่นดีมากนะครับ ก็บ่งบอกว่าคัน เจ้าของเก่าเนี่ยก็ดูแลค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ถ้าสนใจมาลองดูได้ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยในส่วนของตัวภายนอกภายในสำหรับเจ้า Ford Ranger ตัวนี้ครับ มา ก็เราดูกันไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน ห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆของตัวรถนะ ก็ถ้าสนใจ นะครับ ต้องรีบเลยบอกอย่างนี้ดีกว่า สวยขนาดนี้แต่งเต็มขนาดนี้แล้วก็เปิดราคามาไม่แพงด้วย อยู่ไม่นานนะสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ Ford หล่อๆแบบนี้ระบบขับ 4 เครื่องใหญ่ แต่งเต็มแต่งสวยนะ สนใจก็โทรมาสอบถามได้เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 094 ครับ 4426666 นะครับซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็ว่ากันไปเรามีบริการนะครับ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้าเลยอยากได้แบบไหน บอกมาเราจัดให้นะครับสำหรับโชว์รูม 59 โต๊ะคาแกลเลอรี่ของเราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์เปิดกันทุกวันที่นี่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะครับ แล้วก็ฝากหน้าเพจ Facebook กันไว้ด้วย 59 โต๊ะคาแกลเลอรี่ แล้วก็แน่นอนครับช่อง YouTube ของเรานะ 59 ตัว Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไปที่ ผมจะพารถสวยๆแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ 1 คันสำหรับตัว Ford Ranger Wildtrak 3.2 ท็อปสุด แต่งสวยสุดสำหรับเจ้าคันนี้ครับ